วันนี้ก็วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ มันคือวันครบรอบที่พี่ม่อนตกตึกชั้นห้าขาหักพอดี ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง ก็คือวันนั้นน่ะ ผมลุกขึ้นมาฉี่ตอนกลางคืน แล้ว แล้วก็ได้ยินเสียงร้องแมวแมวมาไกลๆ ผมก็ไม่คิดหรอกนะว่าเป็นเสียงพี่ม่อน แล้วผมก็ เอ๊ะ ทำไมเสียงคุ้นๆจัง ผมก็ไปฟังหน้าระเบียง โหชัดเลย เสียงแบบโรยรินมากครับ เสียงแบบไม่ไหวแล้วอะ ผมวิ่งลงไปข้างล่าง คือห้องผมอะมันเป็นอพาร์ตเมนต์ แล้วผมอยู่ชั้นห้า ชั้น ชั้นบนสุดเลย วิ่งลงไปข้างล่างเพื่อไปหยิบพี่ม่อนมา ไปเอาพี่ม่อนมาจาก พี่ม่อนนอนจมกองกองโคลนอยู่อะครับ แล้วคืนนั้นฝนตก พี่ม่อนตัวเละเทะไปหมดเลย แล้วผมก็เอาขึ้นมาบนห้อง มาล้างเนื้อล้างตัวมา อีก ช็อกอีกทีนึงก็คือพี่ม่อนขาหัก คือแบบขาซ้ายเขาอะครับ ห้อยต่องแต่งต่องแต่งเลย แล้วด้วยความตกใจนะ ผมก็โทรหาแฟนประมาณตีหนึ่งตีสองประมาณนั้นนะครับ โทรหาแฟน แฟนผมบ้านอยู่สมุทรปราการ ขับรถมาสายไหมอะ ผมอยู่แถวสายไหมก็ประมาณเกือบๆชั่วโมง กว่าจะขับมาถึงก็ตีสองตีสามแล้ว แล้วก็พาไปหาหมอ โรงพยาบาลใกล้ๆ เป็นโรงพยาบาลสัตว์ที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แถวแถวเกษตรนวมินทร์ ก็พาไปหมอก็ทำปฐมพยาบาลเบื้องต้นนู่นนั่นนี่คุยราคากัน ราคาผมวันนั้นบอกให้หมอ save cost หน่อย คือเงินผมไม่ได้เยอะแยะมากมายอะครับ บอกให้หมอ save cost หมอก็บอกว่าช่วยได้เต็มที่ก็ประมาณ สองพัน กว่าๆนะ ผมก็จ่าย สองพัน กว่าๆกับ สามพัน หมอบอกว่าถ้าอยากประหยัดก็ต้องไปโรงพยาบาลเกษตร คืออ่ะแล้วพอทำอะไรเบื้องต้นเรียบร้อยครับ ก็พอวันต่อมาวันต่อมาผมก็พาพี่ม่อนไปโรงพยาบาลเกษตร ก็พอพาไปปุ๊บก็พาไปเจาะเลือด พาไปโกนขนส่วนที่จะผ่าตัดนู่นนั่นนี่ครับ ประเด็นคือผมก็บอกหมอ save cost หน่อยได้ไหมครับ อะไรอย่างเงี้ย คือมันแพงมากถ้าจะผ่าตัดวันนั้นเลย ก็ประมาณ สองหมื่น กว่าๆเลยครับ หมอบอกว่าถ้างั้นต้องรออีก สามสี่ วันนะ ถ้าจะ save save ผมก็คือต้องปล่อยขาพี่ม่อนไว้อย่างนั้นนะ เพราะผม เพราะผมหาเงินไม่ได้จริงๆ คือแฟนผมยังต้องจำนำข้อมือทองเลย เพื่อมาเอามารักษาพี่ม่อนวันนั้น แล้วก็ระหว่างนั้นอ่ะ สามสี่ วันนั้นก็คือต้อง ต้องดูแลเขาอะครับ ดูแลทุกอย่างยกเข้าห้องน้ำนู่นนั่นนี่ เพราะขาเขาห้อย เขา เขาเดินแทบไม่ได้อะ แล้วพอถึงวันผ่าตัด ก็เนี่ย เนี่ยสภาพเนี้ยครับ ที่เห็น เนี่ยถึงวันผ่าตัด แล้วหมอก็เอา น่าสงสารมากเลย ดูตอนนั้นสภาพ ตอนนี้เป็นแมวก้าวร้าวไปซะแล้ว แมวชอบตีน้อง ตีพ่อตีแม่ สบายนะอีมอน หมอก็โกนยันขนจูจู้พี่ม่อนเนี่ยครับ สภาพคือแบบ น้อง อ่ะนี่นี่ค่าใช้จ่ายรวมทั้งสิ้นนะครับ สามพันหนึ่งร้อย ของของของรอบแรกนะครับที่จ่าย ยังไม่ใช่โรงพยาบาลเกษตร เนี่ยครับก็ต้องปล่อยเข้าไปอยู่อย่างเงี้ยสภาพร่อแร่ร่อแร่ต้องยกเข้ากระบะทราย โกโก้รักพี่มากตอนนั้น ตอนพี่ขาหลุด เนี่ย แต่ตอนนี้จะหยุ่มกันอย่างเดียวเลย โอ้ชีวิต แล้วพอหลัง พอหลังจากผ่าตัดเสร็จ อ๋ออ๋ออะไรภาพนี้ยังอยู่ตอนขาห้อยอ๋อโอเควันนี้คือวันผ่าตัดไปชั่งน้ำหนักได้สี่โลวันนั้น แล้วก็หมอก็เรียก เข้าห้องผ่าตัด ไปเอ็กซเรย์อ่ะอันนี้คือภาพ ภาพตอนที่อันนี้คือภาพตอนที่ยัง ยังไม่ได้ผ่าสภาพคือมันย่ำแย่มากครับ อ่ะหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วผมก็ไม่รู้นะว่าหมอใช้เทคโนโลยีอะไรมันเป็นเหมือนเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเข็มเข็มเส้นๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนประสานกระดูกครับ พอหลังจากนั้นก็โอ้โหนี่คือยาที่พี่มอนต้องกินต้องใช้ทั้งหมด พอหลังจากนั้นก็ต้องดูแลเขาเนี่ยสภาพเขาเดี๋ยวผมจะให้ดู เมายาสลบอะครับออกมาจากห้องผ่าตัด ช้าจังเลย เนี่ยครับน่าสงสารมาก แล้วก็ต้องดูแลเขาไปอย่างเงี้ยครับเรื่อยๆ ไอ้ต้นไม้นี่ไม่เกี่ยวนะครับ เนี่ย พี่ม่อนโดนโกนขนครึ่งล่างหมดเลยน่าสงสาร แล้วต้องใส่คอลล่าเวลาผมไปทำงานนะครับผมก็ต้องขังกรงเขาไว้ต้องจำกัดบริเวณไม่ให้เขาเดิน อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดูแลเขาประมาณอีก เจ็ดวันแล้วหมอก็นัดหมอก็นัดอาทิตย์ละครั้งก็มาดูอาการต้องมาเอ็กซเรย์ซ้ำ คือค่าใช้จ่ายมันเยอะมากครับ กว่าจะรักษาแมวตัวหนึ่ง หาย ค่าใช้จ่ายมันแพงมากเนี่ยผมต้องทายาเปลี่ยนเทปให้เขา คือทำทุกอย่างครับ นี่อันนี้แมวเป็ดครับอันนี้ไม่เกี่ยว เห็นพี่ขาหักมีความสุข อ่ะ เอ่อ อ๋ออันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอันนี้น่าจะหมดแล้วล่ะครับหลังจากช่วงนั้น พี่มอนก็ค่อยๆอาการดีขึ้นตามสเต็ปครับเรื่อยๆหลังจากนั้นก็เป็นแมวเป็ดจนถึงทุกวันนี้แหละครับนะทุกวันนี้ไล่หยุมน้องแบบไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรเลยในชีวิตมันดีดี หืมอีมอนบายบายหน่อยพ่ออาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับขอโทษด้วย ปกติพ่อสื่อสารกับคนก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอยู่แล้ว น้ำมันนะ บาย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 เนี่ยทุกวันนี้ขาแบบปกติมากเหมือนไม่เคยขาหักมาก่อน ดูสิมอนมีความสุขมีความสุข บาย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 นะ บายบาย โอเคโอเคบายบาย